สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้อยู่กับ Isuzu อีกแล้วครับ Space Cab นะฮะ ตัวนี้เป็น D-Max All New ฮะทำลำโพงหน้ากระจังด้วยฮะ ในคันนี้ฮะ หกหกสี่สี่ ฮะ ด้านหน้า มาดูงานเข้าฟิลฮะ ทุกชุดเก็บงานอย่างดีฮะ โอเค มาตามต่อด้านใน สิบสอง นิ้วตู้ฟาดฮะ เลือกหุ้มหนังเป็นดำแดงฮะ ใช้ไฟเป็นสีชมพูฮะ แผงหลัง แปดหกสี่สี่ ฮะ Power วี อาร์ Pro นะฮะขับแผงหลังทั้งเซตฮะ สำรองไฟด้วยคาปาหนึ่งล้านไมโครฮะ วี อาร์ Pro ตัวใหญ่ขับซับ สิบสอง นิ้ว ในตู้ฟาดครับ Power ได้เบาะ วี อาร์ Pro สี่หนึ่งเก้า ฮะ ทำหน้าที่ขับแผงประตูฮะ ดำแดงไฟสีชมพู แปดหกสี่สี่ ฮะ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย พี เอ็ม เจ็ดแปด นะ เครื่องเล่น Android ลูกค้ามีมาครับ บางคนถามว่าสูงไหม สิบสอง นิ้วไม่สูงฮะ นั่งสบายเหมือนกันครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ